One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักเรียนประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูวรรณิสาเล็กผสมวงศ์นะคะ หรือว่าครูแป้งนะคะครูแป้งมาในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ แล้ววันนี้นะคะครูแป้งจะมาชี้แจงนะคะ ให้เด็กๆทราบว่าคลิปวิดีโอนี้ครูแป้งจะให้เด็กๆสอบนะคะ ครั้งที่แล้วครูแป้งได้ให้เด็กๆทำแบบทดสอบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตัวโน้ตไปแล้วนะคะผ่าน Google Form นะคะ เด็กๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ทำแบบทดสอบใน Google Form นะคะ ให้เด็กๆกลับไปทำย้อนหลังได้ตลอดเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะครูแป้งนะคะจะมาชี้แจงให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอสอบอ่าสอบอะไรนะคะ สอบท่องตัวโน้ตที่ครูแป้งให้เรียนไปแล้วนะคะ เด็กๆ ตัวโน้ตเสียงโด เร มี ฟา ซอน ลา แล้วก็ทีนะคะเจ็ดเสียงด้วยกัน ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอให้เด็กๆเห็นแบบนี้เลย เหมือนที่ครูแป้งยืนนะคะ เห็นตัวเอง เห็นตัวเองด้วย แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอ แต่ไม่ได้ท่องแค่ตัวโน้ตภาษาไทยนะคะ เด็กๆต้องท่องตัวโน้ตภาษาอังกฤษด้วย อย่างเช่น โด แทน C เร แทน D มี แทน E ฟา แทน F ซอน แทน G ลา แทน A และ B แทนตัว T ค่ะ อย่างนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆจะท่องภาษาไทยก่อน หรือท่องภาษาอังกฤษก่อนก็ได้นะคะ ตามถนัดของตนเอง โด แทน C เร แทน D มี แทน E ฟา แทน F ซอน แทน G ลา แทน A ที แทน B แค่นี้เองนะคะ เด็กๆอัดคลิปวิดีโอให้เห็นตัวเองด้วยไม่เอาแต่เสียงมานะคะลูก แล้วส่งกลับมาในลิงก์ส่งงานวิชานาฏศิลป์ของครูแป้งนะคะ เดี๋ยวครูแป้งจะส่งลิงก์การส่งงานไปที่ไลน์กลุ่มห้องของตนเองนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ อย่าลืมส่งกลับมาให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ